ไม่ยิ้มไม่อะไรใครทั้งนั้นใครบังคับคุณไหมคุณบอกผมหน่อย
ตำรวจจะแก้เก่งครับตอนนี้มาเริ่มเลยครับ เริ่มเบอร์วัดด่าน FC ครับอยู่ชุดสีเหลือง อยู่เบอร์71เบอร์11ให้กับเบอร์76 76ใช่ไหมให้กับ87 87ที่มาเลยว่าไงติด
เอาเบอร์คู่เบอร์สี่
ไปกับเบอร์18เบอร์18คู่ผู้เรียบร้อยแหม ไอ้รูปหล่อเบอร์18ครับแหมแป๊บเดียว
ทำไมไม่ยัดจริงอ่ะ ทำไมไม่ยัดอ่ะ
มาครับตอนนี้พร้อมชูพร้อมชูพร้อมชูมาเบอร์18รูปหล่อมาไงว่าพร้อมชูพร้อมชูมาจริงไหมเรียบร้อยแล้วแหมตอนนี้โดยเบอร์18ครับ
ดูเขาได้ด้วย
เรียบร้อยแหมเบอร์7นี่ครับแหม พร้อมชูแล้ว3-0โดย ร้อนพอสมควรนะครับอาหารเครื่องดื่มวัดด่าน FC ครับหรือบางแผนเบอร์17เบอร์17 เดี๋ยวที่บอลเบอร์19เบอร์19ไม่ได้18ติดผู้เล่นแล้วครับตอนนี้ เอาตัวกลับแล้วพอสมควรทำนั้นไม่ทันแล้วออกข้ามสีม่วงขาว
ครับต้องเป็น เกตผสมอีกหน่อยเชื่อเถอะพม่าก็มา เป็นเป่าด้วยภาคด้วยเอาเข้าไปใช้ให้คุ้มสนามนี้ จะคึงครับดูจังหวะบอลด้วยว่าเร็วหรือเปล่าคึงไปตามไม่ทันเหยียบบอลยกล้อเลยนะฮะแม่ ไปแล้วครับโอ้โหไอ้ตัวนี้ฟิตจริงว่ะโอ้โหไม่กลัวด้วยนะฮะกระแทกก็สู้ก็สู้เลยฮะ มาให้บอล
ครับสวัสดีครับ ผมคิวครับ ผมเป็น ผู้ดูแลสนามฟุตซอล Soccer One ครับ วันนี้เป็นการแข่งขันฟุตซอลครับ U12 นะครับ วันเดียวจบ แข่งขันแบบแบ่งสายครับ มีทั้งหมด 12 ทีมครับ แบ่งสายละ 3 ทีมนะครับ เป็น 4 สายนะครับ เอาที่ 1 ที่ 2 ของสายนะครับ เข้าไปเล่นรอบ 2 นะครับ คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ และรอบรองนี่ ชนะเข้าไปชิงนะครับ ส่วนใครแพ้นี่จะได้ที่ 3 ร่วมนะครับ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กได้ออกกำลังกายนะครับ ได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนอนาคตของชาติต่อไปครับในกีฬาฟุตซอลครับ สนามเราอยู่แพร่กษานะครับ สนามฟุตซอล Soccer One นะครับ สนามของเรามีเปิดรับ academy นะครับ สอน academy ตั้งแต่ 5 ขวบถึง 12 ขวบขึ้นไปนะครับ สอนทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 2 วันครับ ทางสนามของเราเปิดให้เช่านะครับ เปิดให้เช่าชั่วโมงละ 400 บาท ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเพจเลยนะครับ เพจฟุตซอล Soccer One นะครับ ฟุตซอล Soccer One ครับ หรือเบอร์โทรครับ 0644194253 คุณคิวครับ